วันนี้ผมและทีม Tiwlee Twin จะพาเพื่อนๆไปนับทรายว่าหนึ่งถังเนี่ยมันจะมีเม็ดทรายกี่เม็ดต้องบอกเลยครับว่าไม่มีใครเคยทำมาก่อน และเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าไอ้หนึ่งถังมันจะมีเม็ดทรายกี่เม็ดแล้วถ้าใครตอบถูกเนี่ยผมจะพาไปชิงเงินรางวัลใหญ่ที่สวนสยามทะเลกรุงเทพ เราเจอกัน พร้อมนะตอนนี้เราก็อยู่ในห้องวิทยาศาสตร์แล้วนะครับนั่นคือห้องทดลอง
อะไร ต่อไปก่อน
ดีจ้ะ
ส่งไปก่อนพ่อสอนไว้
ต่อไป
ตอนนี้เราก็มี สมาชิกที่มาช่วยกันนับนะครับก็คือนักวิทยาศาสตร์ทั้ง2คนนะครับก็คือกูเป็นไอน์สไตน์
ครับ
ไอจะ
ไม่ใช่ทดลอง
ก็คือครับเวลาของเราเนี่ยในห้องนี้ครับเราจะมีเวลา1วันนะครับก็คือ คิดว่าใน1ชั่วโมงคิดว่าเราทั้งหมดเนี่ยเรานับทรายได้เท่าไหร่ภายใน1ชั่วโมง
1,000 เม็ด
1,000 เม็ด
50 เมตร
ฮะไอ้เหี้ย50 เม็ด เดี๋ยวก่อน
ไม่ละเอียดมากเลยนะเว้ย
ต้องบอกก่อนว่าทรายของเราอ่ะแม่งไอ้นี่เว้ยอ่ะถือ ทรายของเราอ่ะมันยังมีแบบเขาเรียกว่าเศษเล็กเศษน้อยทุกคนเศษหินเศษเปลือกหอยเห็นปะเรามาจากทะเลแสดงว่าทรายของเรามันยังไม่ละเอียดพอ
ไม่พลาสติก
อันนี้ไม่ใช่กระทะเหล็กเลย อันนี้กระทะร่อนกระทะเชฟร่อน
เออเชฟรอน
เชฟร่อนไหมฮะเชฟร่อนไหมฮะ
เห็นป่ะมันจะมีเศษทรายเห็นป่ะมันจะมีเศษหอยอ่ะ
ใช่ เศษใหญ่ๆอ่ะ
เศษใหญ่ๆอ่ะเนี่ยเป็นหินนะเนี่ยไม่ใช่ทรายเฮ้ยทรายกับหินแตกต่างกันไงวะ
หิน ก็หินก็
มันกลายเป็นทรายไม่ใช่หรอ
กลายเป็นทรายก็
เพราะว่าทรายมันเกิดจากพวกหินมันกัดก่อนเป็นชิ้นเล็กๆเออ
อ๋อมันก็เลยกลายเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆคล้ายๆฝุ่นเงี้ยนะ
หินมันกัดก่อนเนาะ
ใช่โดนพวกทะเลกัดก่อนไม่รู้ว่าต้องลอง
เอาละฮะตอนนี้
เสิร์ชข้อมูลฮะ
ส่วนข้อมูลเขาบอกว่าอะไรตะกล้อง
ทรายนะครับเกิดจากนะครับ
เกิดจากอะไรครับ
หินแข็งที่แตกแยกออกจากหินก้อนหินใหญ่อีกทีนึงครับโดยทรายจะแยกตัวออกมาได้เองตามธรรมชาติเลยทรายมีขนาดระหว่าง1/12 นิ้วถึง1/400 นิ้วถ้ามีขนาดเล็กกว่านี้จะมีสภาพเป็นฝุ่นทรายนะฮะ จะประกอบไปด้วยแร่ควอตซ์และหินบะซอลต์ทรายแบ่งออกสองชนิดได้แก่ทรายบกและทรายแม่น้ำก็คือมันก็เกิดมาจากหินนั่นแหละแต่ว่าแบบเหมือนว่ามันหลุดออกมาเองอะ
แล้วทำไมทรายเกิดจากกระจกอะ
ฮะ
ทำไมทรายเกิดจากกระจก
อันไม้ขาวด้วยนะ
อันนั้นไม่
เอ้าแต่ทรายเกิดใช่กระจกที่เราเห็นมันเป็นทราย
เขาเอา ทรายไปเผาหรือเปล่าย่าบอกว่าอะไรก่อนออกมา
บอกอะไร
ย่าบอกว่า ใครเขานับทรายแล้วลองคิดดูจะได้นับได้กี่วัน
แค่มึงถ่ายใครอะ
นอนได้กี่วัน
นับได้กี่วัน
นอนได้กี่วัน
เป็นไงล่ะดูถูก
ตั้งกี่วัน ย่าบอกว่าอาทิตย์หนึ่ง
เออ
อาทิตย์หนึ่งก็ไม่เสร็จ บอกเลยบอกว่าทิววันเดียวเสร็จวันเดียวเสร็จทิวอะ
อันนั้นเสร็จ
ทิววันเดียวเสร็จ
อะไรเสร็จอ่ะ
ฮะ นับเสร็จนี่
เออ
อะไร
นับเสร็จ
ถ้านับเสร็จก็แค่10 นาทีพอละ
นึกว่าเก็บเสร็จนึกว่าแยกเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าแยกเสร็จนั่นก็10 นาทีเสร็จแล้ว
ไป กลับบ้าน
เอาเดี๋ยว ว่าแล้ว
มันอู้งานครับผมทุกคน
<laughs> ก็คือตอนนี้นะครับเราก็จะมี คนละถาดนะครับแต่เนี่ย ผมกับปอนจะอยู่ในถาดเดียวกันนะครับส่วนแพรวาจะนับถาดคนเดียวแล้วเราก็มีการจับเวลาด้วยต้องบอกก่อนครับว่านี่คือการคาดการณ์ของทรายนะเราไม่สามารถที่จะบอกว่าเอ้ยมันเป๊ะมันเป๊ะได้อะคือเราจะทำให้มันได้ตรงที่สุดอะเราพูดอย่างนี้นะครับในการนับทราย
เม็ดแบบเล็กจัดเลย
ไม่ได้จัดเลยเหรอ
เล็ก
เห็นปะมันละเอียดมาก
พูดง่ายคือแบบถ้าคนสายตาไม่ดีนี่มองไม่เห็นแน่นอนสายตาสั้นแน่นอน
ใช่นี่คือการจับเวลาของเรานะครับเราจะเริ่มจับเวลากันตอนนี้เลย ใน3 2เดี๋ยวพึ่ง <laughs> 1 อันนี้คือจะเป็นสถิติมนุษยชาติคนแรกที่นับทราย
อะไรนะ ช่วยกูด้วย
ไม่มีใครเอาทำได้แล้วบอกเลย
ช่วยกูด้วย
ไม่มีใคร
ไปจ้างไปบ้านมาช่วยนับดิ
ไม่มีใครนับทราย
ไปจ้างไปบ้านมาช่วย
นี่คือการเริ่มต้น
คิดดูนับทรายบ้าแบบ
ของ การนับทรายของประเทศไทยครับ กด เริ่ม
โอ้โห
มาเริ่มมาจะ
นับเลยคนละฝั่งฝั่งนี้นะ
เอาละ
แค่เม็ดแรกกูก็ท้อแล้วอะ
หายหาแล้วกู
มันมีเล็กแบบเล็กมากเลยยังงงเลย โอ้ยยิงมันจริงนี่มันก็6 เม็ดแล้ว
นี่หนึ่งนะ เล็กมากเลยอะ ไหนของมึงอะ
ที่9 เม็ดละ
ตอนนี้เป็นเวลา9 นาทีครับตอนนี้ผมได้145ก็คือกองเท่านี้ ผ่านไป9 นาที ได้อะไร
356
156ได้เท่าไหร่
300
เท่ากองนี่เหรอ เท่ากองเนี้ย
กองเนี่ย
ได้เท่าไหร่แล้ววะ
107
107และนี่คือเวลา2 ชั่วโมง หยุด ตอนนี้เป็นเวลา2 ชั่วโมง ยังนับอยู่เลยอ่ะ
อืม
ฮะ 2 วัน
2 วัน
2,000
2 วัน 3,000
คืออะไร2อ๋อ
2,000
เป๊ะใช่
2,000ไปแล้ว
แล้วที่เกียร์อยู่คืออะไรอะ
ฮะ
2,070
นี่อันนี้เป็นคือ อันนี้คือที่นับ ที่นับแล้ว
คือต้องบอกเลยว่าระหว่างทางพวกเราก็นั่งพักนั่งกินนั่งนอนนั่งอะไรแล้วแต่ไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่ทำอะไรอ่ะอูนอนเลยเหรอ
มาแล้ว
เออมันเป็นนอนข้างล่างเลยเหรอ
ของกูเท่าไหร่เหรอ
อืม
ของกูประมาณ รวมทั้งหมดเลยป่ะ total หมดเลยป่ะ
รวมทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยก็อยู่ 2,800
โอเคไล่ๆกัน
โอ้เยอะเกิน
ทุกคนมานั่งฟัง มันเป็นเครื่องทุ่นแรงเราเว้ย
อะไรวะ
รู้ว่าคืออะไร อึบ เครื่องทุ่นแรงเราก็คือ เราจะทำตัวชั่งเหมือนตาชั่ง อันนี้เป็นฐานนะ อันนี้เป็นเครื่องทุ่นแรง เราจะเอาที่เรานับทั้งหมดอะมาแขวนบนเชือกนี้
อืม
แล้วเราจะวัดทรายด้วยการที่เราอะจะไม่รู้หรอกแต่เราประมาณการว่าทรายเนี้ยจะเท่ากับตรงนี้ทรายต้องเท่ากันนะถ้าทรายฝั่งเนี้ย ในการที่เราหาค่า เยอะกว่าทราย standard ของเราอะแสดงว่าเราต้องเอาทรายนี้ออกแต่ถ้ามันเท่ากันตรงเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
สมมตินี่เป็น3,000เงี้ยถ้ามันเท่ากับ3,000ก็แสดงว่าใช่อย่างเงี้ย
ใช่ จนถึงตอนนี้ผมกับปอนนะครับแล้วก็แพรวาเนี่ยยังนับทรายกันไม่เสร็จเลยการที่เรานับทรายในแต่ละเม็ดเนี่ยมันเป็นอะไรที่บ้ามากๆเลยแล้วมันก็เหนื่อยมากเลยนะครับ
เหมือนผีเลยเว้ยแล้ว
เดี๋ยว เฮ้ย ดูมัน กดกระดิ่ง
ใจเย็นพี่ด็อกเตอร์
เอาไง
อ้าวว่าไง
โอ้โหมาแล้ว
มานานยัง
สายแล้วตอนเนี้ย
ก็รัวเลยอ่ะนะ
มานานยังเนี่ย มานานยัง
นานแล้ว
โอ้โห
นี่ผมบอกก่อนว่า
โหวิวสวยเนี่ย
นี่คือห้องวิทยาศาสตร์ เป็นวิทยาศาสตร์
ฮะ
มันขอเรื่องรูปร่ำนี่คือห้องวิทยาศาสตร์ของเราเป็นไง
โอ้โห มีนี่ด้วยเห็นรถไฟฟ้าก็โหทุกๆคน
ห้องทดลองใหม่
ทดลองนะทดลอง
ฮะ มันทดลองมาอีกแล้วเหรอแลบเคลื่อนที่เหรอวะ
ห้องวิจัยห้องวิจัย
ห้องวิจัยไปหลายที่ก็บอกอยู่
อ๋อแลบเคลื่อนที่แลบเคลื่อนที่
แต่พื้นที่ก็ได้เห็นมาว่าวิวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นรถไง มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปอ่ะไป
ไปไหน
ไปไหน
ไม่นับทรายแล้วไป
ไปไหน
ไปดูหนัง
เอ้ยบอกก่อนว่าวันนี้ไม่ได้รับทราย
ดูหนัง
อุ้ย
จริง
เพราะด็อกเตอร์คิดคนอะไรได้ครับ
วันนี้เราคิดค้นทฤษฎีได้อย่างหนึ่งทุกคน
ก็คือไม่ต้องนับเหรอ
ใช่ไม่ต้องนับ
ยังไงวะ
ใช่ใช่
คือมันเป็นตัวถ่วงน้ำหนักเอ้ยตัวทุ่นแรงใช่ป่ะมันคือตัวทุ่นแรงซึ่งเมื่อวานที่เราคุยกันไปนะครับว่าเหมือนแบบว่าเราเนี่ย
ใช่
จะคิดค้นอะไรบางอย่างซึ่งวันนี้เราเตรียมอุปกรณ์ไปเรียบร้อยแล้วครับซึ่งเราก็คิดได้ตอนนั้น
รวดเร็วเกิน
ตอน
ซึ่งอันนี้นะครับทฤษฎีของเราเนี่ยของเราจะใช้เขาเรียกว่าเป็นตัวทุ่นแรงนะครับตัวทุ่นแรงก็คือเราจะใช้ตัวนี้ ใช่เราใช้แบบเสื้อบอกเลยว่ามีทฤษฎีนะครับ F เท่ากับอะไร กฎของนิวตัน
ซิกมา F เท่ากับ
ศูนย์
เป็นงานเป็นการ
วันนี้เราไม่ใช้ทฤษฎีซิกมา S นะเพราะว่าวันนี้เราใช้ทฤษฎีกฎสมดุล ซึ่งจะมี F เท่ากับ mg F คือแรงF คือแรงก็คือ F นี่ครับนี่คือ F คือแรงเลย แรงเขียนภาษาคนส่วน
แรง
M ก็คือมวลถูกปะมวล แรงมวล มวลแรงแรงมวลมวลมวลแรง
มวน
F ของมันก็คือตัวแปรของมันก็คือนิวตันปะวะ นิวตันส่วน M เนี่ยก็คือเป็นมวลส่วน M แล้ววะ
mg
G คือ
กรรม
กรัม
กรรม นี่คือหมายเป็นเสื้อนะ คือเราจะทำทฤษฎีแบบนี้ไม่เป็นเสื้อนะครับ ไม่เป็นเสื้ออ่ะวาดที่สวยงามมากอันนี้คือแรงตัวที่1ครับแรงตัวที่2ก็คือ F ที่2 F ที่3ครับ คือองศา เราต้องการความสมดุลของมันก็คือจุดเป้าหมายของเราคือต้องการความสมดุล นี่คือแรงอันนี้คือเป็นมวลครับ นี่คือวัตถุ A นะครับฝั่งนี้คือ A นะ สมมติฝั่งนี้คือ A ฝั่งนี้คือ B ครับ ก็คือ A อ่ะเป็นเขาเรียกเป็นตัว
ตั้งต้น
เป็นตัวตั้งต้นเป็นตัวแบบว่า A จะเป็นตัวนำร่อง นะก็คือในนี้มีทรายอยู่แล้วก็คือ 10,000 เม็ด เก็ตไหม 10,000 เม็ดส่วนเนี้ยเรายังหาค่าไม่ได้ทำยังไงก็ได้ ให้ค่ามันตรงกันก็คือน้ำหนัก ทั้ง A และ B ต้องเท่ากัน คือเราต้องกะนะครับ
ทำไรอ่ะคุณนี่
เตรียมของ
ของอะไรอ่ะ
ของลับ
เฮ้ยหนูจะละ
เฮ้ยไม่ใช่นูเทลล่า
อ้าว
ไม่ใช่
เออขอโทษ
ไม่ใช่ลากเกี่ยวแล้ว
ไม่ได้กดเลยนะ
กดป่ะอุ้ย
เมื่อกี้ไม่ได้กด
ตก ตกตกตก
อะไรช้อนตกช้อนใครวะเนี่ย
ของใคร
ช้อนคุณพี่อ่ะคุณพี่อ่ะ
โยเกิร์ตมาจากไหนเนี่ย
โย
พี่กินข้าวไง
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่โยเกิร์ตนี่เป็นช้อนโยเกิร์ต
ช้อนที่กินข้าวหรือว่า เดี๋ยวช้อนกินข้าว
เอาใครเอาเข้ามา อะไรอ่ะ
นี่คือบอกเลยเป็นความลับ
ทำโชว์
ทฤษฎีตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า ผมจะมีตามทฤษฎีที่ผมได้เล่าไปเลยนะครับทฤษฎีซึ่งเป็นทฤษฎีของผมเองนะ
โอ้ตาย
ทฤษฎีทิว
ทฤษฎีทิว กฎของทิว
ใช่เหรอ
เกิดของทิว
กฎของทิว ถุงนี้นะไม่แบบซื้อไหนวะอ่ะเสื้อ
ขนลุกเลยวะกฎของทิว
อย่าขนลุกอย่าขนลุกเป็นกฎที่ดีมาก
ก็ที่
อ๋อ
ตัวเอง
อ่ะเราต้องหาที่แขวนก่อนเราไปหาที่แขวนที่แขวนห้องน้ำมีปะวะ
มีเหรอ
ตรงไหนมีที่แขวนบ้าง ตรงไหนอ๋อนี่ไง
ไหน
ตรงนี้ได้ปะ
เฮ้ย
กฎของแรง
อ๋อจ้า
นี่
เฮ้ย พอดีเป๊ะ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
เอียงเอาเอียง
เอียง
ไม่มันล็อกมันล็อกตรงเนี้ย เห็นปะ
อืม
เนี่ยมันล็อกเงี้ยแล้วเวลาเราทำแรงอ่ะมันไปไม่ได้เห็นปะมันติดเห็นปะ
ติดใช่ เนี่ยไม่ติดตัวนี้ไม่ติดหรอ โอ้ มืดอีก หาไปทั่ว เด็กลองของลองของ
นู่นได้ไหม
ไหน
เอามันออกมา เบี้ยวอ่ะ
ไม่ใช่ ตรงเลนใช่ไหม
นี่เหรอ
ได้ไหมเออได้ไหม
ได้
เออ
เนื้อออกมา
คุณพี่อย่าเพิ่งกินดิ
โอ้โหอร่อยเลยอร่อยเฉย
สุดท้ายเราก็เจอ
เจอที่
ทุกคน
เรางงอย่างหนึ่งมันคืออะไร
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรเก้าอี้ไม่ใช่
ฮะ
มันคืออะไร
ไม่รู้
มันสามารถที่จะเอาเป็นแรงได้อ่ะ
ไม่แบบอยู่ในห้องเนี่ย
ไม่รู้ว่าที่วางของเอาวะ
เขาไว้ทำอะไรวะ ฮะ
ที่วางของ
นั่นไหนที่วางกระเป๋าอ่ะ
วางของแล้วนั่ง
ไม่แต่
ที่วางกระเป๋าอ่ะ
น้ำหนักน้ำทุยน้ำหนักเลยนะ ไม่แต่กลัวขาดว่ะเอาดีกว่า
ที่วางกระเป๋าอ่ะก็ไม่รู้
มาเข้าเรื่องดีกว่าก็คือตรงนี้ได้แล้ว นี่ เห็นปะมันจะเอียงได้ไม่อิสระ
อืม นะ
เนี่ย นี่คือความสมดุลแล้ว แล้วเวลาแบบของมันไหลมาอย่างเงี้ย มันจะเอียงอย่างนี้ถ้าน้ำหนักมากกว่ามวลมากกว่าก็จะเป็นแบบนี้
ได้
ใส่ทรายเข้าไปไม่รู้ได้กี่กรัมอ่ะ
หมื่นเม็ดนะฮะ
แต่บอกว่าทรายอ่ะเขาต้องจริงเขาต้องวัดด้วยเครื่อง อะไรวะเครื่องวัดสาร
เออ
ได้รู้น้ำหนักเพราะน้ำหนัก
แต่ราคาเป็นหมื่นนะ
20,000 ไปดูราคาตลาดมา 20,000 ขอคัดแป๊บหนึ่งผมขอย้อนภาพกลับไปแป๊บหนึ่งนะครับเราเนี่ยได้ใส่ทรายตัวอย่างนะครับเข้าไปในกระบวยหรือในกล่องนั้นน่ะที่ทุกคนเห็นนั่นน่ะ ที่ผมยืนถือโชว์ตรงนั้นน่ะทำหน้าทำตานั่นน่ะผมได้ใส่ทรายตัวอย่างเข้าไปแล้วนะครับก็คือ 10,000 เม็ดนะครับแล้วเราก็จะเอาไปคำนวณนะอันนี้คือภาพเบื้องหลังนะครับที่ผมไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูว่าผมนับทรายเสร็จตอนไหนนะครับอันนี้คือเบื้องหลังนะ น่าง่วงนอนมากเลยนะ โอเคหมดนี่คือสภาพ 10,000 เม็ดนี่น้ำหนักเลยละ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ คือผมไม่รู้เลยว่าไอ้ช้อนเล็กๆเนี่ยมันมาจากไหนนะมันอยู่ในถุงผมได้ไงก็ไม่รู้คือมันเป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยนะครับที่เราเนี่ยจะตัก1ช้อนชาของช้อนโยเกิร์ตได้นะครับใน 10,000 เม็ดพอดีเลยนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะ จริงๆ
เยอะหน่อย มันเท่ากันเลยวะ
เหมือนเท่ากันปะ
เออมันตรงเลยมันตรงเลยไม่เอียง
เราใช้ลูกแก้ว
เราใช้ลูกแก้ว
ถ่วงน้ำหนักเข้าไป ปึ๊บ จะมากกว่า ลูกแก้วนึงอยู่ไหน
เนี่ยอ่ะ นี่
มากกว่านะ มวลมากกว่าแล้ว ถ้าลูกแก้วเท่ากันแสดงว่าเท่ากัน
เท่ากัน
ดูออกไหม
เท่ากันนะ
เท่ากัน แสดงว่าโดยประมาณเนี่ยช้อนโยเกิร์ตหนึ่งช้อนชาเนี่ยจะเท่ากับ 10,000 เม็ดโดยประมาณนะครับอาจจะต่ำหรือสูงไปแต่อาจจะไม่เกินนี้นะครับเพราะน้ำหนักเนี่ย มันเท่ากันเลย
อันนี้อะไร10,000
10,000
แบบไม่เอาคูณนะเอาแบบให้มันเท่ากันนะ
อันนี้ 20,000นะ 20,000นะ
20,000
30,000เท่านะ
ห้ามคูณนะห้ามคูณนะ คูณไม่ได้
40,000
180,000
180,000แล้ว180,000แล้ว
180,000 190,000
1 ล้านว่ะ
เฮ้ย
ยัง
200,000แล้วนะฮะ
อ่ะ 200,000เนาะ
200,000 อย่าหกค่ะพี่
ยังหกไหม200,000 201,000
นี่นักวิทยาศาสตร์นะบอกก่อนนะทุกคน เป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ใช่
สอง
ตัวจริงคือตัวจริงคุณเป็นใคร
202,000 ผมคือประธานบริษัท
ตัวจริงคุณเป็นใคร
ประธานบริษัท
คุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ตัวจริงคุณเป็นใครครับ
ผมไอผมไม่ใช่ไอสไตล์แต่ผมไอ
203,000 203,000แล้ว รู้สึกเป็นไงบ้างครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
สิบ
รู้สึกดี
อะไรวะ
รู้สึกดีนะ
รู้สึกดีไม่ต้อง
มันจะนับ
ออกแรงไม่ต้องออกแรง
มันต้องนั่งจ้องนั่งเขี่ย
นี่ มันออกแรงอยู่ดูคนออกแรงดิ เท่าไหร่ละออกแรง
500,000
500,000 500,000เลยเหรอ มานับต่อมา
อืม
เอ้าเรากลับบ้านแล้วเหรอ เรากลับบ้านแล้วเหรอ
กลับเลย
กลับแล้ว
ต้องกลับแล้ว
ด็อกเตอร์รีบกลับ
กี่โมงแล้ววะ
ทุ่มครึ่งแล้ว
เออลืมดูเลยเห็นฟ้ามันมืดเฉย
ทุ่มครึ่งแล้ว
ฮะ
ทุ่มครึ่งแล้ว
ทุ่มครึ่งแล้วนี่หว่า ป่ะเจอกันแล้ว
ไปส่งค่ะไปส่งค่ะด็อกเตอร์
ไปส่งให้
เปิดส่งหน้าประตู
เรามาส่ง
ระวังนะระวังทรายนะระวังทราย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ส่งหน้าประตูพอ
ได้ นับต่อนะ
ไปเจอกัน เนี่ยเขาโทรมาเนี่ย
ไปกัน
ฉันเนี่ย อยู่จะตาลายหมดแล้ว
ตาไหลตาไหลแล้วตอนนั้นบอกไม่กิน โอเค
ไปเจอกัน
โชคดีครับผม
บายเด้อ เอ้ยลืมแล้วว่าไม่ลืมไปแล้ว
ไปได้ปะ
อ้าว
ไปได้
ส่งลิฟต์เหรอส่งลิฟต์เลย
ส่งนี้พอได้ต้องออกได้ปะ ติดเหรอ เจอกัน ไปถูก ทุกคนอันนี้คือช่องสุดท้ายนะครับผมจะเอาเนี้ยมันก็ครึ่งหนึ่งอ่ะผมคิดว่าประมาณสัก840,000 800,000 840,000 845,000
กะครึ่งหนึ่ง
800,000 กะครึ่งหนึ่งของ10,000แล้วกันเพราะว่ามันครึ่งหนึ่ง840,000 845,000 เม็ด845,000 เม็ด ก็คือ1ช้อนชานะครับเราจะใช้ประมาณ845,000 เม็ด โอเคก็ได้ละ แล้วทุกคนคิดว่า ในนี้ จะเป็นเท่าไหร่
เป็นล้าน
เป็นล้านใช่ไหม
คิดว่าเป็นล้าน
ผมให้ทุกคนนะครับไปทายมาถ้าใครทายถูกเนี่ย ผมจะมีรางวัลให้ ลองคิดดู ว่าในเนี้ยจะมีเท่าไหร่ แต่ในเนี้ยเท่ากับ1เนี่ย
หืม
เฮ้ย ยังไงก็ใจดีใจดีกับทุกคนหน่อยก็ได้มาที่มา ผมจะลองตักดูนะผมจะตักให้สักห้าไม้นะแล้วทุกคนไปเดาเอาแล้วกันนะครับถ้าใครเดาถูกนะครับผมจะพาไป ชิงเงินรางวัลในคลิปหน้านะครับที่สวนสยามทะเลกรุงเทพนะ
อุ้ย
เงินรางวัล10,000 บาท
อุ้ยน่าสนใจปะ ไปเลย
ตัวมานะกระโดยประมาณนะครับ 845,000 เมตรคูณ2
โช
คูณ3
สาม
คูณ4คูณ5พอ <laughs> มาเราคูณ5ดิน่าอะไรวะโอเค
นี่แค่นี้ก็4 ล้านแล้ว
4,200,000 กว่าเม็ดนะครับ4,200,000 เม็ดนะครับแล้วลองทุกคนลองคิดว่าผมเนี่ยจะต้องตักอีกกี่รอบครับ
โห
เราคิดเป็นเท่าไหร่ เราคิดเป็นเท่าไหร่
10 ล้าน
10 ล้าน 10 ล้าน
อาจจะเกินด้วยซ้ำ 50 ล้าน
ให้คำตอบตัวเองเท่าไหร่
เออเราคิดว่า
รอบละ4รอบละ8ได้รอบละ800,000 840,000
คิดว่าถึงไหม100 ล้าน
100 ล้าน
เกือบ 100 ล้าน
ไม่รู้ ทุกคนเป็นลองคำตอบแล้วกัน จะบอกเท่าไหร่เจ้าเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
เอ้าเกือบร้อย
ตัวเท่าไหร่
เกือบ100 ล้าน
100 ล้าน
เกือบ
โอเคจำคำตอบตัวเองไว้ ถ้าชนะนี่ได้ไปแข่งเงินรางวัลเลยเนี่ย10,000 บาทนะ
กูไม่ได้แข่งแล้วที่ถ้าสมมติกูแพ้
โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกด Subscribe ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับคลิปสุข เราเจอกัน